พ่อใหญ่
เชิญเลย
เออ
โอ้ยตะกี้แต่มันขู่แน่เดียวนี่มัน เขาอ่านเอา
นั่นละ
ไปเชิญ
อืม นั่นแหละเป็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหมดเลยแหละจนสุดพุ่นละเออ
ได้เดี๋ยว เนาะ เนาะ
นั่นแหละตอบกันไปสองคนเฮา
รับเหมือนเลยนะเนาะ
อืม
บ่เบิ่งลูกหลานผมขอใกล้ นั่นลูกหลาน ก็จักสิอ่านพิษอ่านถือกาไพ่พี่น้องทั้งหลายเด้อ
อ่านเลย
นับแต่ราชาเจ้าเหนือหัวพญาเวทพระเขาเขตป่ากว้างเศร้าบาทกะงวมเหงาควายงัวพร้อมป้ายเขาหมูทุกหมูและเสร็จเป็ดไก่พร้อมกินห้ำหน่อยบ่หลายเพราะเขาทุกข์ยากหายให้ห้ำเฮหา แสนอาลัยนำพระองค์อยู่ยังคืนจนแจ้ง กับทั้งผลกระแหงเมโคกับแป้นเป่าขอให้พระบาทเจ้าเมื่อโผดภัยเมือง แต่ถอนขาขอเชิญขาน้อย
เฮามันคนถ่อยฮ้ายชาติชั่วอัปปี ชาวสีพีพากันซังทั่วเมืองเบิดถ้วน ต่างกะล้วนเอิ้นด่าว่าจังไห้มีอิหยังกะให้คนทอดทานเบิดเกลี้ยง จนว่าพระคลังแห้งบ่มีเงินสิค้างไถ่พระเวสคนถ่อยฮ้ายสิเอาไว้เฮ็ดอิหยังเมือซาเฮาบ่เมือดอก
อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงผมก็สมมุติตัวเป็นผู้หญิง ขาขนบบาไทยองเขตหน้าโถ ขออย่าโคตร โคทาคุณเกียรตินุ่นให้ผงขา ขาผู้น้อยคนทึบปัญญาอุปมาคือควายแล้วแต่คนสิดึงทืน สีพาไปใต้ไปเหนือก็แล้วแต่ ขันบ่ไปแต่แท้ พระเจ้าแส่ใส่หลังขอพระองค์จงตั้งยึดโผดกูหน้าเมื่อพาลาตุ่มไผ่เมืองให้หายหอน พระเอ้ย ขอเตือนขาน้อย
อย่ามากวนเฮาถ่อนเฮาทั้งสองมันคนถ่อย พวกไพร่น้อยซังข้อยบ่อยากเห็น เฮาเคยขออยู่แล้วกะยังไล่เฮาหนี เฮาบ่มีแนวดีกะจั่งหนีมาพี้ คันเฮาหนีมาแล้วกะยังตามมาอีก คันไล่หนีจากนี่สิไปซ่อนอยู่ไส คันโตเฮาเมือแล้วซังเฮากะสิไล่หนีอีก ข้อยบ่กลับบ้านแล้วแนวเจ้าไล่ข้อยหนี ไปพากันเมือสา ข้อยบ่เชื่อพวกหมู่เจ้าดอก บ่เมือดอก
เดี๋ยวให้ย่าอ่านเด้อลูก เวลาหอย
นอเปิดยากแท้ ประมาณนั้นเลยนะ ได้เสร็จ ครับ ผิดหือถือก็พูดแล้วขาผู้น้อยคนทึบมา ติดคิดทำนำพระองค์ ยานแต่ท่องความสุขอยู่ในไพ่กว้างพ่วงสัตว์เสือเสือสางสางใหญ่ ยุ่งและหินสิกินเจ้าอยู่ไพ่ พระบาทไทยพระบาทไทยสิทนทุกข์ สิเวทนาทุกข์ผูงขาอุกในใจคิดนำพระองค์เจ้ากับทั้งเหนือหัวเหงา องค์สนชัยเจ้าปู พุทธดียาเจ้าก็มาพร้อมเหียกเซินขันสอง พระองค์ขันบ่เห็นแก่หน้าก็เห็นแก่ตาสองหน่วยเห็นแก่ปูญาเจ้าสีมาเว้าเหนียวขอแด่ถอน เซินขาน้อย
พวกหมู่เจ้าเว้าวอวอนขอมีแต่ทางเดียวดายเหนี่ยวจอจี้แจ้วแต่ว่าปู่ย่าแล้วคำเดียวก็บ่ปากคันข้อยรับปากเจ้าเมือแล้วก็ไล่หนีข้อยสิไปอยู่ลี้ซ่อนห่มเฮือนไผข้อยอยู่ในไพขวางก็อยู่ดีบ่มีฮ้อน หรือว่านงนางน้อยมัดซีนางสิกลับต่าวกลับไปนำหมู่เขาเจ้าเชิญถ่อนข้อยบ่เมือไปพากันไปสาเมือสามัดซีสิเมือนำเขาก็เมือสาข้อยสิอยู่เขาวงกตผู้เดียวดอกไปสาพากันเมือสา
พวกหมู่เจ้าว่าขอถือบท
พญาบุรม
พระเจ้าลมเนาะ เหนือหัวเจ้าองค์สนชัยพระเจ้าปูได้ยินเวพระเวทเว้าจังตั้นใจสถานหวั่นไหวใจหนึ่งคิด ว่าเจ้า สันนอนพญาเวทสิหาเหตุกล่าวอ้างถึงเรื่องบ่อยากเมื่อ ใจหนึ่งคิดห่วงบ้านเมืองใหญ่สีพี่ ขันพระเวทยังสิหนีบ่ตาวขึ้นเมื่อบ้านเมื่อเมืองหลวงกว้าง เมิดพญาสืบต่อ โตเองให้เป็นผู้เฒ่าข้องบ้านกะบ่ไหวพระจึงใจพระจึงได้ไขโอดว่าจ้าว่าลูกใต้ คนดีให้ตาวขึ้นเมื่อบ้านเมื่อสืบสางเป็นพญาแท่นพอ เอ้ย พอกระเถาแก่แล้วสิข้องบ้านกะบ่ไหวเมื่อนอลูกนอเมื่อเมืองเฮา
พระเวทเจ้าได้ฟังพ่อไขขานปานดังมีหนามตำทิ่มแทงอกเจ้า คิดเห็นความกกเข้าสนชัยพญาพอขับไล่หนีจากบ้านอายหน้าหมู่ประชาก็เลยปากกล่าวต้านจ่าต่อองค์สนชัยว่าสมเด็จพระบิดาให้คอยฟังทางนี้ คาวขับข้อยหนีจากเมืองมาอยู่ป่า ซ่างบ่คิดว่าข้อยสิไปซ่อนอยู่ไส ข้อยนี่อายไพร่ฟ้าฝูงหมู่ประชาชี พ้อขับหนีจากเมืองซั่วซามกาลีบ้าน แม่นว่าข้อยสิขอวอนขออยู่องค์ปู่เจ้าตาซ้ายก็บ่เหลียว มามื้อนี้สิเอิ้นต่าวกลับเมือแสนสิพาที่จาบ่เชื่อเลยความเว้า ให้เจ้าเมือสาเจ้าองค์สญชัยพระเจ้าปู่ข้อยนี่คนชั่วช้าสิเนาค้างอยู่ป่าลิงนี่แหล้ว เมือสาพระเจ้าปู่ข้าน้อยบ่เมือดอก หรือมัทรีสิเมือก็ให้เพิ่นเมือสา
นุดนาดลาน้อยเนาะอ่อน
บ่แม่นนางผุสดีนางผุสดี
นางผุดดีสิ นางเมืองเจ้าผุดดี ต้นยาคันได้ยินจังสั้นใจสถานวันไหว พระนางบ่ได้นิ่งอยู่เฉยเมย เปิดเนี่ยจ้ะ
อย่าสั่นแหม
<laughs> มันเฒ่าแล้วมันสั่น <laughs> นั่งอยู่เฉยเมยก็จึงเผยว่าจ้า ต่อนางมาที่น้อย ดูล่าเจ้าเวสสันดรลูกแม่ ทั้งมัทชีพำพร้อมฟังถอนแม่สิจ้าคันลูกเว้าจังสั้น
เอาแม่ถือขันดอกไม้ไว้ผู้ใดเป็นแม่
มันสิ มัน ผิดหีด
มาไกลๆยับเข้ามาบัดนี้ก็ทำ
ข้องหลัง มันสิเป็นป้าปัง บาปกรรม สิน้ำต้อง
นั่นล่ะเข้ามานี่
มันสี
เข้ามาเตรียมยกให้
เป็นบาปของ ในสงสารเกาะกาย ใต้เกิดนับศาสตร์บ่ได้แสน
อืม
สิใส่กะบ่สูญ
ถ้ายกให้เพิ่นนี่
เพราะ
ทำท่าเป็นลมนำเด้อ
ว่าพ่อแม่นั่นบุญมากเหลือหลาย
ยามเพิ่นอ่านจบก็ทำท่าเป็นลมพอดี
อุปไมยคือเสือ
บัดนี้ ทางพระเวทก็ว่าโอ้ยแม่คืนมาซาลูกสิกลับอยู่ดอกลูกสิเมือแล้ว
แมนสิเป็นสัตว์หาย เสือกะบ่เคย เสือกะบ่เคยขาบุตรตา
ยามเพิ่นอ่านจบนะ เออ
กินลูกมีแต่หาลูกน้อยมาเลี้ยง ลูกต้น คนเฮานี่กับปุ้นเปียบคือเสือ เมื่อลูก เมื่อลูกขืนขัดคำกะตาวดี กะหรือขัดคำกะดาตี้ทั้งเขียนเบิ้งลูกหลาเบิ้งเบิ้งอย่าเอาไปใกล้ออกมาออก ตี้ทั้งเขียน โอ้ยถึงวันไหนนอนเนาะ ตาตี้ทั้งเขียน ตี้เขียนนั่นอยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ หนีความเลว จังได้ลงมือเขียนการเขียน ก็จำใจเอาแสใจ ตีลูกมาแต่ละครั้ง คือเขียนหน่วยมโน แม่แล้วให้ลูกเกิดในที่ให้ลูกคิดที่ตวน เรื่องเก่า ที่เป็นมา ต้อนขับลูกหนีพาลาว่ามันเป็นหยังแท้ใจจริงแท้มารดาพ่อแม่ บ่ได้คิดนะจังสั้นข้อเสียว ทอเม็ดทอเล็บมือ ที่มันเป็นจังสั้นกะย้อน บาปป้าป้างหลังมันคงเป็นป้าปัง เก่ามาน้ำล่างบัดนี้ หมดกระบวนแล้วหมดกำเยี่ยงอ้อยหอย แม่น แม่สิสองแม่เซินสองลูกอ่อนน้อย เมื่อบ้าน สืบนคร สาลีน้อยกับแก้วกิ่งกันหาลูกสีไล่25แมน ไผสิมาเลี้ยงปูญาเจ้ากะเฒ่าแก่ทั้งสองลูกบอ ขึ้นเมื่อน้ำแม่สิใต้เดียวนี้
เอาแม่
ว่าแล้วก็นางมัดซี่ก็ล่มล่ม
ลงลงนั่งที่ลง
จ้า ประเวทเอ้ย แม่สิมาเอากลับบ้านกลับเมืองจ้า
แม่คืนมาถอนลูกจะกลับอยู่ดอก
คันบ่ไปแม่ก็เป็นลม ชัยโยว่า ชัยโย
มาที่คลองไหนคลอง
ว่า จ้า โยสาธุ
เอาบัดนี้คันแม่น
อันนี้กะ
กลับแล้วกสิลาเขาวงกต
จ้า
อันนี้กะศิลา ทีนี้กะ
ละบัดนี้องค์พระเวทกะจังได้เอิ้นสั่งภูมิสถานขอให้สำราญลุมอยู่สถาเสถียรยัง มาไหลย่อยแควนย่อยเดียระดาษซุ้มปรึกษาศาสตร์เสือให้คงมันหมื่นวัดสา เยี่ยมศิลาขึ้นห้องประเจใจแก้วกูก่อนเดือ ให้คอยอยู่เทียงมันดกดัวซื่นเสมอให้คอยอยู่ดีเด้อ มาหญิงสาเสือกวางฟ้านละม่อมมังทั้งกะแต่กะหอกน้อยเยี่ยมจีห่างว่าห่างหาย เสียดายเด้อ อาสมหน่อยที่เคยนั่งภาวนาสิห่างเหินบ่มีวันได้อวยหันดอกขึ้นโคง เคยได้ส่งสนานล่างในสาบุกรณี บัดหานี้สิมาอ้างว่าอ้างเห จังว่าปุ่มเพ สั่งสมมาแต่ดำน้อยได้เพิ่งพาเพียงเล็กน้อย ศิล หัง กอละเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 นอ ลาก่อนเด้อเพียงตอนนี้เด้อเขาคีรีวงกตบัดนี้เอาลัดก้อนเมื่อเปิดเครื่องบัดนี้แล้วเรียบร้อย
จะเลี้ยงมดไว้หลายจนขาบวม
ฮะ
อ้าวแล้วแล้วเนาะ
แล้วเรียบร้อยเอ้าบัดนี้กรวดน้ำรับพร แล้วเอาน้ำมาบ่เอาบ่มีก็กรวดน้ำใจ กวดลงแม่นางธรณีเพิ่นเป็นสักขีพยานเอายะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิ